จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam Facebook Twitter YouTube Instagram Everything Jingle Bell ที่อยู่ในโลกโซเชียลนะคะ Lexy ขยี้ดารามาเจอเพื่อนๆอีกแล้ว เออต้องขอบคุณ <laughs> ขอบคุณก่อนเลย ขอบคุณแฟนคลับและขอบคุณผู้ติดตามนะคะ ตอนนี้ยอด Follow Lexy เพิ่มกระเถิบขึ้นมานิดๆหน่อยๆ ก็ยังถือว่าดีมากๆนะคะ ฝากติดตามด้วยละกันฝากติดตาม Lexy ขยี้ดาราด้วยวันนี้มีเรื่องร้อนแรงมีประเด็นร้อนแรงมาแฉกันอีกแล้วค่ะ ตอนนี้มันเกิดเรื่องขึ้นก็มีอยู่ว่า ช็อกขึ้นมาทันทีค่ะ เมื่อเจอภาพหลุดคนหน้าคล้าย ต้องบอกย้ำเลยนะคะว่าเป็นคนหน้าคล้ายกับน้องกวิน ที ทู วัน หลายคนสงสัยว่ากวิน ที ทู วัน คือใครกวิน ที ทู วัน ที่ร้องเพลงอันนี้เลย มันแน่นอกต้องยกออกนะคะ หลายคนสงสัยว่าพี่ Lexy แล้วมันเป็นภาพหลุดยังไง ภาพหลุดโชว์อะไรยังไงบอกเลยว่าเป็นภาพหลุดโชว์อวัยวะอย่างหนึ่งนะคะ แต่ขอย้ำว่าเป็นคนหน้าคล้ายน้องกวิน ที ทู วัน อ่ะเดี๋ยวจะเอาภาพมาให้ดูแล้วกันนะคะ นี่ <laughs> โชว์กล้วย อยากกินกล้วยมากเลยตอนนี้นะคะ นี่หน้าของน้องกวิน ที ทู วัน นะคะ เป็นภาพแบบโอ้ยหุ่นอระอลามมากนะคะอ่ะนี่เห็นภาพไหมเห็นไหมว่าหนุ่มคนนี้หุ่นดีไหมหุ่นดีมากๆนะคะอับใจใจเต้นตุ้มๆต่อมๆแล้วใช่ไหมอยากดูภาพหลุดแล้วใช่ไหมคะอ่าให้สังเกตก่อนความหล่อเหลาเป็นอย่างไรคะเด้งแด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 งความหล่อเหลานี่ ไม่อยากให้ดูเลยนะคะ ตื่นเต้นมากดึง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 เป็นภาพนี่ค่ะ ถ้ากล้องสามารถเห็นได้นะคะ เป็นคนนี่ภาพซ้ายมือเนี่ยเป็นน้องกวิน ที ทู วัน แต่ภาพทางขวามือเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนหน้าคล้ายกำลังโชว์ยอพี่ Lexy ขออนุญาตแล้วกันนะคะเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ภาพนี้ไว้นะคะ เพราะอะไรเพราะว่าคือเราไม่รู้ว่าเป็นภาพตัดต่อ หรือว่าเป็นภาพเออเป็นภาพกลลวงหรือว่าเป็นแค่คนหน้าเหมือนหน้าคล้ายนะคะ อันนี้ขอย้ำว่าคนหน้าคล้ายนะ เป็นโชว์หุ่นแล้วก็โชว์อวัยวะ คนไหนอยากรู้ <laughs> อยากดูอวัยวะเนี่ย ขออนุญาตให้มา add add Instagram พี่ Lexy หรือว่า add ยูเอ่อ YouTube add เอ่อโซเชียลต่างๆของพี่ Lexy นะคะ Socialcam หรือว่า add ไลน์พี่ Lexy แล้วมาถามเอา แต่ว่าพี่ Lexy อาจจะไม่ได้ส่งรูปให้นะคะ นี่เป็นภาพเอ๊เห็นไหมว่า ดึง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 เป็นอันนี้คือแฟนคลับอาจจะต้องตกใจนะคะว่าเป็นภาพลับเฉพาะสุดยอดจริงๆ วันนี้บอกแค่นี้ก่อนละกันนะคะ หลายๆคนอาจจะไปตามว่าน้องกวิน ที ทู วัน ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็เป็นภาพของน้องจริงหรือเปล่า อันนี้ต้องไปถามทางต้นสังกัดเอาเองนะคะ ตอนนี้พี่ Lexy ขออนุญาตกินกล้วยก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากติดตามด้วยละกันฝากติดตามโลกโซเชียล Everything จริงกับเวลของพี่ Lexy ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วขออนุญาตกินกล้วยกันค่ะ หุยมันน่ากินมากเลยอะ กินได้ไหมเอากล้วยเล็กมากอะ